เลี้ยงกัน
ไม่ใช่
นะฮะโต๊ะจีนอยู่ในด้านซ้ายมือนะฮะ
เหรอ พี่พี่อยากจะชิมรสชาติไหมคะ
นะชิมครับเขาต้องชิมบ้าเขาไม่ชิมไม่ได้
ต้องชิมใช่ไหมเนาะเออ
อ่าต้องไปส่ง
นะฮะ
ป้อนเลยป้อนเลยพี่ตุ้ย
นะฮะเน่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 
จะได้ทั่วถึงนะ
ครับครับครับ
จะได้แบบว่าพูดได้ว่าแบบ
พี่ตุ้ยเขาบอกว่า
ไก่ของเรานี่สดสะอาดอร่อยจริงๆ
นะ
อันนี้เขาไม่ชื่อไหมฮะอันนี้เขาชื่อชื่อ
พี่กุ๊กพี่กุ๊ก
พี่กุ๊ก
พี่เชฟซีพี
อืม
อืมนี่
อุ้ย
คนรักแร้ลืมเลย
เท้าไฟมากนะคะวันนี้ถูกต้องเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนี่โชว์ลีลาเบรกแดนซ์ด้วย
จริงไหมฮะ จริงไหมจริงไหม จริงไหม
อาใส่หมวกหัวสูงอย่างนั้นเลยค่ะคุณพี่
ใช่ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าหมุนเอาหัวถูพื้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยากชิมนี่เป็นไงมีเรียกด้วยเป็นไงเล่า
โอ้โห
ยินดีมากครับขอบคุณฮะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ฮะได้ฮะ
คุณพี่เรียกเหมือนหาเรื่องมากเลย
ฮะเออผมยังตกใจเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เออ
โอ้ยจะจะกินไก่หรือว่าจะอะไรนะฮะ
อะ อ๋อ
เอ่อ
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้อ่ะอ่ะอ่ะตัวเล็กเอาคืนมาก่อนเร็ว
เอาคืนมาเอาคืน
อ่ะอ่ะ
ฮะ
มาเลย
เดี๋ยวให้
นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ตุ้ยเอาให้น้องหน่อยเร็ว
น้องเขาอยากได้จากมือพี่ตุ้ย
ฮะอะไรฮะ
เออ ให้จากมือหนูเขาไม่กินอ่ะ
อ่ะเอาแตะแตะแตะกันนะครับผมอ่าสับพีไม่ชอบนะฮะ เอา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 มาด้านหลังเลยไหมฮะค่ะค่ะข้าวเปล่ามีข้างหลังนี้นะฮะ
ใครยังไม่ได้
ข้างไหนไหมฮะ
พูดข้างๆเลยค่ะ
ด้านหลังด้านหลังอ่าครับผมครับ
นะ
จริงๆของเราก็มีข้าวด้วยนะ
ใช่ไหม
ซี พี ของเราก็มีข้าวเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนั่นก็คือข้าวตราฉัตรของเรานั่นเอง
อื มฮะ
ส่งออกนอกด้วยนะ
มาแล้วมาอีกเซตละพี่เล็กพี่เล็กจัดมาอีกเซตละพี่เล็ก
มาแล้ว
นะ
ค่ะ
ได้ได้ชิมฝีมือน้องตุ้ย เต็มที่กันเลย วันนี้จัดมาไม่อั้น
ครับผม
จัดเต็มเลยนะพี่ตุ้ย
ใช่จัดเต็มกันไปเลย
เออพี่จับไก่โดยไม่ใช้ส้อมหรือเปล่าหลอกหลอกป้ายมือผมมั้ยเนี่ย นะฮะ มานะฮะ
อ่า
เอาดิครับเอาดิครับเดี๋ยวนะฮะ
มันเกี่ยงกันมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมเสิร์ฟไงผมเสิร์ฟ
อ๋อโอเค
นะฮะ
ได้เราแบ่งหน้าที่กัน
นี่ นางเอกนางเอกอะถั่วถั่วเออ
อ่ะเดี๋ยวถือให้
เพื่อนๆยังยังยังเพิ่งยังไม่มีไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์มันก็จะมีมะม่วงหิมพานต์ด้วยเธอ
ถั่ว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  อ่า
วันนี้นะคะเป็น
เป็นไงคะ
ตุ้ยชวนชิม
ฮะ
เมนู
อืม
เอานึกว่าตุ้ยชวนชื่น
ง่ายๆค่ะสามารถ หาซื้อได้ใน ซี พี Fresh Mart นะคะ สองร้อย กรัมเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเอง
นี่
วันนี้มีโปร
นี่
ใช่
โมชั่นด้วยไหมคะพี่เล็ก
ด้วยใช่ วันนี้มีเท่าที่ทราบมาโปรโมชั่นสามแพ็คร้อยหรือเปล่า
อ่าสามแพ็คร้อยนะเกี๊ยวกุ้ง
ใช่ อ๋อนั่นเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้ง
ค่ะ
ใส่เลย
มาฮะ
อ่า
ข้างหลังไหมฮะข้างหลังไหมข้างหลังไหม
มีเกี๊ยวกุ้งด้วยโปรโม
ข้างหลังไหม
ค่ะ
ชั่นพิเศษค่ะเรียกได้ว่าแต่ละแต่ละเมนูที่เรานำมาเนี่ยเราไม่ได้ลดแต่นิดเดียวนะ
ฮะพี่พี่ทานหน่อยฮะรบกวนทานนิดนึง มาแล้วฮะด้านหลังนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะฮะ เอาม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 า
จะพุ่งกระจาย
มันเป็นแทบทุกเมนู
นะฮะ ของฟรีมีที่ไหนมีที่นี่แหละนะฮะเอาครับรบกวนครับรบกวนนะฮะ ครับผมอ่าอ่า อ่ารบกวนทิ้งตังลงบนถาดด้วยนะฮะ เปล่าไม่ใช่นะโอ้ยขายดีมากเลยอ่ะดูดิ นะฮะ
อ่า
ครับผมครับ
น้องตุ้ยแจกกันไม่ทันเลยทีเดียว
ตอนนี้พี่เล็กก็ยังไม่หยุดยั้งกับไก่ป๊อปที่มีอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้น้องตุ้ยมาทั้งทีใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็ต้องให้จัดจัดหนักจัดเต็ม
จัดเต็มครับผัดอย่างต่อเนื่องพี่เล็กและพี่ใหญ่ของเรา
ใช่
มาไหมฮะ
โอเค
ครับ
โอ้
เรียกเหมือนหาเรื่องอีกแล้วนะฮะผม
เรียกนะเออเรียกเหมือนหาเรื่องแล้ว
เออเรียกน่ากลัวมากเลย
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตุ้ย
พี่ตุ้ยมีศัตรูเยอะมากเลยนะ
เสิร์ฟเซตนี้ เซตนี้เซตสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะมี
อ่า
อ่า
บทเพลงเนาะ
โอ้โห พูดพูดเหมือนอารมณ์แบบคอนเสิร์ตสุนทราภรณ์วันนี้ตุ้ยได้นำบทเพลง
จะมีบทเพลง มาฝากด้วยซึ้งๆอ่ะเนาะ
เขมรไซโยก
เดี๋ยวหมดอันนี้
ครับผม เออ เหนื่อยใจกับพี่ตี้แถวนี้จริง
จูบเย้ยกันดีกว่าคุณนะ
ได้เหมือนกันนะ
นั่นไง
ได้คู่
นี่
อ่า
เดี๋ยวร้องคู่
นะ
ร้องเป็นเสียงผู้ชายนะ
อ่า เดี๋ยวเพราะว่าไปเนี่ยเดี๋ยวหมดแน่นอนนะเซตนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าอ่าอ่า โอเคโอเค นะฮะ
เอาแหละ
นะฮะชิมดูครับชิมดูครับ
เนาะคุณ คุณปิ๊กเดี๋ยวเรามาตรงนี้เลยด้าน
นะพี่พี่
อ่าเดี๋ยวขอ
หน้า
ครับลองชิมดูนะฮะ
พื้นที่นิดนึง
อ่าอ่าอ่าลองดูครับลอง
เห็นว่าเราเดินมาแล้วเขาถอยอ่ะแสดงว่าเขาเกรงกลัวในรัศมี
เออตกใจเนาะ
ไหนอีกอันนึงครับอันสุดท้ายแฟนสวยแฟนหล่อโอเค
ความงามของเราสองคนหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า
ครับ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
นึกว่าแบบพอเราเดินลงมาหน้าเวทีแล้วทุกคนแบบว่าถอย
เอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ
สู้ไม่ไหวความงามของผู้หญิงสองคนนี้
แฟนคลับของเรานะจะอยู่ใน
ฮะ เฮ้ยพี่ห้องน้ำก็มีพี่มานั่งอะไรเข้าอะไรตรงนี้
รัศมี ยัง
ยัง
เก๊กซิมอ่ะว่าเก๊กซิมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้
ฮะ
มีบทเพลง
เฮ้ย
อะไรวะ
เราเราต้องไปเตรียมตัว
เรียกว่ามินิคอนก็ได้
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
มินิคอนเสิร์ตนะ
ฮะ แม่บทเพลง
เฮ้ยใส่ขนนกยัง ต้องใส่ขนนกนะ
ยังเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีแดนเซอร์ประกอบด้วย
ขอเป็นแดนฉลาดบ้างได้ไหม
แบ่งค่าตัวให้พวกหนูสักคนละสองร้อยสามร้อยก็
สองร้อย
ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมอยู่กับพี่กุ๊กก็ได้เดี๋ยวให้พี่กุ๊กแดนโชว์
ยังดี หูงกด้วยอ่ะ
นี่เป็นไงพี่กุ๊ก
เออ
เอ้ พี่กุ๊กพูดในใจว่ารู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่มาเล่นกับผมแบบนี้อะไรเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมี battle กัน
ฮะ
นะอ่ะพร้อมหรือยังเอ่ย ไม่พร้อมอ่ะงั้นพี่ตุ้ยกลับบ้าน
ไม่บอก คือผมบอกแล้วว่าคุณอย่าพยายามถามคนดู
จ๋า อย่าใช่ป่ะ
อย่าพยายามให้มาดูมีส่วนร่วมแป๊บนึง
ต้องให้ต้องต้องให้พี่ตุ้ยถาม
ใจเย็นๆค่อยๆจูนกันติดตอนนี้เขาอาจจะเคี้ยวไก่อยู่
อ๋อต้องจูนก่อนเหรออ๋อ
ฮะอะไร
ไก่ติดคอ
เดี๋ยวมา
อะไร
มานี่เป็น
ท้อง
อย่างงี้
เรื่องนะ
ปุ๊บไก่กระเด็นออกมา
ใช่ใช่ฮะอย่างที่บอกวันนี้เรา
นะ ไม่ได้จ๋า
ผลิตภัณฑ์ ซี พี นี่สุดยอดจริง
ค่ะ
กับพี่ตั๊กบริบูรณ์ของเราพี่พี่ตูนบริบัติ
ตูนบริบัติ
กับ
นักกับพี่ตั๊กลีลา
แล้วที่แน่ๆวันนี้สามสาม เอ เอฟ ซุยก็มาหาด้วย
ถามอะไรวะ
ก็มาจัดสิ่งดีๆให้วันนี้
เนาะ
ตุ้ย เอ เอฟสาม
เนี่ย ปกติเนี่ยนะพี่ตุ้ยเวลากินไก่ที่ชอบเล่าไปกินในน้ำ
อันนั้นเป็นแมวอีกแล้วนะฮะ
แมวน้ำ
แล้ ว
แมวน้ำ
แหม
นะฮะ
นะอ้าวเดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวเราสองคนเตรียมตัวไปเป็นหางเครื่องดีกว่า
เนาะดีกว่า
นะฮะ
เอาทิ้งเวทีตรงนี้ไว้ให้
เดี๋ยวมอบเวทีให้กับพี่ตุ้ยเลยนะคะ
นี่เป็นไงเขาเขาตั้งท่ารอแล้วนะ อ่ะ ก่อนจะฟังเพลงแรกเรามาฟังเพลงสุดท้ายก่อนแล้วกันนะฮะผม เดี๋ยว นะเป็น